สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดา กกอกนะคะ นี่นะคะมีรถไถมาจอด หน้าแม่โสระพีนะคะ ไหนเขาวนกลับมาหรือเปล่า เปิดประตูอยู่นะคะ
เขามาจอดรับคนหรือเปล่า
อ่ะไม่ลงเลย ไม่ลง
เอาเมื่อกี้เห็นลงมาอยู่ด้วยจ้ะ
ลงแล้วขึ้นไปใหม่
อ้าวเดี๋ยวเขาถอยมาเดี๋ยวได้ไม่ได้
บอก
ยังไงถอยมาแล้วรถใครไม่รู้นะคะ ถอยมาแล้ว ถอยมากลับรถ
จะลงหรือจะไม่ลง
ถอยมากลับรถค่ะ เดี๋ยวลงมาแล้วมันมีขี้ตมมั้งลงไม่ได้
จะจอด อ๋อ
ไม่มีแมสก็ไม่ได้เอาแมสมา หาแมสก่อนนะคะจะมาไหว้มั้ง ไหว้ปู่ หาแมสก่อนแมสมีหรือเปล่าเนาะสามีเห็นกดๆก็มีอยู่โอ้รอดตายแล้ว
สวัสดีค่ะ ซื้อเห็ดบอกค่ะ มีเห็ดละโงก เห็ดไข่ เห็ดปวกค่ะ สิไปทางไหนเนาะค่ะ
ขี่รถมาเรียนครับ
บอกค่ะ
มาเบิ่งอัน นี่ล่ะมาหาว่าเห็ดออกเท่านี้ก็มาหาซื้อตัว
เห็ดออกหลายค่ะ เห็ดออกหลาย อันนี้เห็ดละโงก เห็ดไข่ กล้วยก็หวีละ10 บาท เอาบอกคะ
อันนี้ขายยังไงล่ะ
อ๋อ อันนี้อาจจะส่งลูกค้าค่ะ จะเอาอยู่บอกคะเห็ดปลูก
อยากกินเฮ็ดอัน
กิโลละ 200
นี้มันได้กินดูอยู่
อ๋อ จะเอาอยู่บอกคะกิโลละ 200
เอาจักร้อยเนี่ย
บ่แม่นอันนี้อันเขาเจ้าซื้อแล้ว
เดี๋ยวอันใดบ่ทันได้ซื้อกัน
เดี๋ยวค่อยเข้าไปเอาให้เด้อ
เอาผัวเครื่องเราไปจอดไกลแถวบ้านท่านเนี่ย
นะคะสวัสดีนะคะ นี่นะคะ มีลูกค้ามาซื้อเห็ดด้วยนะคะ
ไปย่างไปย่างว่าย่างกระเป๋าผมมานั่งอยู่ไปโลด
ไม่รู้
นะเดี๋ยวค่อยหาอันนี้
เอาเสียบเอาเสียบ
แต่แม่ค้ามาแถม
มัดใจเนี่ย
เดี๋ยวหาประจันบานก่อน
ใช่ไหมเห็ดนั่น
เห็ดยังคะ
เห็ดต่อใครนั่น
มานี่กล้วย นี่กล้วยนี่กล้วย
กล้วย 40มันไม่มีอันแถมค่ะ
เฮ้ย
ไม่ใส่แมสมาค่ะ
ค่อยก็อยากแถมคือกัน
เจ้าบ่แถมข่อยเนาะข่อยอุตส่าห์หาข่อยอุตส่าห์เหมาพร้อม
รองเท้าก็ไม่ใส่โอ้ยก็เอาใส่นะคะรีบนะคะ
แถมข่อยแน่นอนจะน้อยเนี่ย
อุ้ยอันนี้มันเขาสร้างเป๊ะๆแล้วค่ะ
ก็จะไม่ได้คลิปนะคะไม่ใส่รองเท้าเลย
อันที่แซ่บๆเจ้าก็ไปเอามาใส่ไม้แถมข่อยเนี่ยมันค่อยแซ่บ
ข่อยบ่มีข่อยสิได้อิหยังมีแต่เข่านี่เอาบ่เข่า
บ่ว่าเขาหลายอยู่ข่อยเฮ็ดนาเอง ข่อยดำนาเองเฮ็ดนาเอง
อันนี้ก็อยากแถมอยู่
ว่าเนาะได้เนาะ
เออไปซื้อเอาขึ้นไปเลย ไปแถม ไปให้ไทบ้านกินด้วยยัง
ขอบคุณค่ะ เป็นไรเนาะบ่อยๆอยู่ดีมีแฮง
เจ้าย่างไปทุกคนเลยจะเอาเงินมาให้ข่อยเนี่ยเด้อเอากระเป๋าเงินมาให้ข่อยเนี่ย
ไม่เป็นหยังไม่เป็นหยังคุยไว้ก็ได
ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะให้อยู่ดีมีแฮงบ่อย
้ แห้งอยู่ดีมีแห้งมุข่อยแห้งกิน
แม่น แม่น
น้ำผลไม้มุข่อยแห้งกิน
เออบ่เป็นหยัง เออไปข่อยเอากระเป๋าข่อยมา ถ้ามันได้แบงค์บาทข่อยได้ผัวเก่า
โอ้ยเนาะ